สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ หมอลำเสียงวิหค นกพงศกร ตอนนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับหมอลำเสียงวิหคของเราด้วยนะครับ และพี่น้องชาวหัวตะพานที่จะได้เจอกันอีกปีหน้า 11 มีนาคม 2568 นะครับ จ้างต่อ ทนต่อเสียงเรียกร้องไม่ไหว แหมถือว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ เพราะว่ากระแสที่เข้ามาดูเสียงวิหคเนี่ย ผู้คนหลั่งไหลกันเข้ามาเยอะจนขนาดต้องจ้างแล้วนะ ผู้นำเซ็นสัญญาต่อเลยครับ เพราะว่างานนี้ได้กระแสคนดูแล้วก็เป็นที่เรียกร้องอย่างมากเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องชาวหัวตะพานและท่านกำนันและท่านผู้นำทุกหมู่ครับ ติดต่องานก็เช่นเคยนะครับ ไปที่เพจหมอลำเสียงวิหคได้เลยนะ งานนี้เนี่ยได้พ่อยกแม่ยกนะครับ เข้ามาให้กำลังใจว่าชั่วโมงนี้คือถือว่าสุดยอดมากๆแล้วสำหรับเสียงวิหคนะครับ ดังจนฉุดไม่อยู่แล้วยังไงก็ขอให้เฮงๆปังๆไปตลอดเลยนะครับ ยินดีกับเสียงวิหคด้วยนะ แล้วก็ขอให้เสียงวิหคเนี่ยมีแต่งานเข้าไปตลอดปีตลอดไปเลยนะครับ งานนี้ก็ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆเลยนะ สุดยอดมากๆครับ บางท่านก็บอกว่าเสียดายเมื่อคืนไม่ได้ไป ก็ไว้เจอกันปีหน้าละกันนะครับ ยังไงก็ร่วมเป็นกำลังใจให้กับบอสด้วยละกันนะครับ งานนี้บอสนุนะครับมารับเอกสารเองเลยนะ เป็นเอกสารสัญญาจ้างนะครับ ที่หัวตะพานที่จะได้เจอกันในปีหน้านะ ก็ให้ดูกันในปีนี้เลยนะครับนะปังไปในปีนี้แล้วก็ข้ามไปปีหน้าเลยโอเค วันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ